โยโอเคมาครับผมวันนี้ก็ พาไปเล่นปืนไม่ใช่เล่นปืนนะครับเล่น skin ปืนดีกว่านี่นะครับผมได้ทำ หมวด SMG นะครับครบ 100% แล้วผมก็งง 100% ยังไงวะ คือแบบ Objection ผมยังไม่ได้มีเลยโอเคผมจะพาไปเล่น Objection แล้วกันนะครับผมลายล่าสุดที่เพิ่งได้มาเลย นะครับได้จากการทำภารกิจครบ 100% นะครับเห็นไหม นี่นะครับปืนหมวด SMG ผม 100% แล้วนะครับผม ก็คือมีแบบเล่นครบเวล 5 แบบทุกกระบอกอ่ะผมก็ไม่เข้าใจแต่ทำไมปืนนี้ยังไม่ 5 เลย เพิ่งซื้อวันนี้ด้วยนะครับผมโอเคผมก็ใส่เลยนะครับนี่นะ ลาย Midas นะครับผมเป็นปืนที่มีชื่อว่า Objection นะครับผมโอเคไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องพูดให้ยาวใช่ไหม ไปดิ โอเคมาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในด่าน Wanted Mexico อีกแล้ว นะครับตัวแม็กผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้แล้วนะเนี่ยปืน Objection นะครับผม SMG ผมก็มีทุกกระบอกแล้วทีนี้ นะครับผมโอเคเอาอะไรดีวะเอาปืน2ขั้นเลยดีไหม ยังก่อนดีกว่าเอาดาบมาสักขั้นหนึ่ง เครโมนะครับผมดาบนี่แบบแม่งโดนไล่ฟันประจำอะ ว่าจะซื้อตั้งนานแล้วแหละตัวแม็กนะครับผม จะมาเอาปืนนี้ไง โอเค เนี่ยดาบแม่งโคตรโกง โอเค ลายนี้เดี๋ยวให้ดูกลางแดดเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันแม่งไม่ลายเลยหรือต้องยิงก่อน ต้องยิงว่ะ เพิ่งรู้นะ เฮ้ยปืนนี้40นัดเหมือนกันว่ะ โอ้โหตายเลยเหรอตัวอะไรยิงวะ อ๋อปืนนี้มาถึง40นัดเลยนี่ว่ะ เพิ่งรู้ว่ะ นึกว่ามีแค่ปืนในนั่นใน อะไรหรอวะ D4C นึกว่ามีแค่ D4C โอเค โอเคมาดิ โอเคปังเอ้ยอะไรนะบั๊กอะไรนะโอ้อะไรวะบั๊กอะไรอะ ทำไมผมโดนมันยิงทีเดียวตายเลยอะ ฮัลโหล บั๊กอะไรวะ โอ้โหเซ็งว่ะ เฮ้ยโปรปะเนี่ยโอ้โหโปรไอสัตว์ <laughs> โคตรเซ็งไอ้เหี้ยเจอโปรแล้วกู โอ้โหเดี๋ยวไปต่อซิกซิกดีกว่าไอ้เหี้ยกวนตีนเกิน โอ้โหกูว่าทำไมแม่งยิงทีเดียวตายทีเดียวตายสัตว์โอ้โหโคตรเซ็งเลย มาไอ้เย็ดแม่แม่งจะโปรหาพ่อมันหรือไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห เล่นมันเลยเย็ดแม่เสือกโปรอีก โอ้โหไม่เจอไม่บ่อยนะครับโปรเนี่ยอย่างเชี่ยเลย โอ้โห ทำสถุนเกิน ไม่น่าโปรเฮีย ผมก็ว่าไอ้เฮียแม่งแปลกๆตั้งแต่นู่นละ ไอ้เฮียแม่งยิงผมนัดเดียวตายนัดเดียวตายกูว่าไอ้เฮียไม่ใช่ละ โอเคปักไว้ก่อน ถ้ามีคนโผล่มาก็ตาบอดอะ โอ้โห เอาไอ้เย็ดแม่ลืมไปเราเชื่อมกับไอ้นี่ มาถึงตายห่าเลย โอเคแป๊บนึง โอเคมาต่อ โอ้โหตายเหอะพี่โอเค เพิ่งได้ตัวเดียวเฮียเมื่อกี้ไปขายของก่อน โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยทีมเรายิงไม่ได้เลยนะ อะไรวะ โหโคตรเซ็ง ผมไปโดนไอ้เฮียระเบิดแม่ง ระเบิดแม่งอะไรระเบิดแม่ง โอ้โหมา มึงห้าวจัดจัด โอเคตัวนี้มียิงเติมกระสุนนะครับเล่นง่ายหน่อย โอ้ยเจ็บเป็ดตกใจ โอเคมีเติมกระสุนมีเกราะมีอะไรพร้อม มาดิน้อง โอ้ยทำไมยิงไม่ได้เนี่ยกดยิงไม่ได้เมื่อกี้ผมกดยิงแล้วนะ โอ้เป็นเชี่ยอะไรอีกนะ โอ้เซ็งจัดโอ้ได้2ตัวเอง20ตัวไปตานี้ ขอ20ตัว โอเค แย่งมาไม่สนใจละ โอเค มึงวิ่งติดอะไรแล้วโอ้โหยิงยากจังวะปืนนี่ใช่เนี่ย ยิงยากจริง ไม่รู้ปืนไม่ค่อยตรงผมว่า โอเคตายหาไปแล้วมึง เอานี่ไงต้องเลงว่ะ ปกติผมเล่นชอบยิงแบบ hip fire ไง คือแบบชอบไม่เลงอ่ะเอาง่ายๆ มาละมาละ อย่าเพิ่งเห็นนะเว้ยเฮ้ย6ตัวแล้ว มาละมาละ โอเคกระสุนหมดพอดี โอ้โหกระสุนกูหมดอยู่อย่าเพิ่ง โอเคฮะยิงเต็มกระสุนก่อน <coughs> เจ็บคออะไรกู โอเค7ตัวละ20ตัวไปนะครับเนี่ยปืนเห็นไหมพอยิงมันจะเป็นลวดลาย ผมว่าละ เพราะว่าเคยเล่นแบบลาย ไอลายสายฟ้ามาแล้วไง ห้าวจาน แม่ง อะไรวะระเบิดมันอยู่ไหนอีกนะ ไม่ใช่กูวิ่งไปดูนี่แล้วนะ ตายไปเลยมึง ยิงแล้วเกราะเต็ม สวยดีตัวนี้ โอ้โห แม่งยังเจาะเกราะเราเข้าอีกโอเค10ตัวแล้วอีก10ตัวเท่านั้น ภารกิจไม่ยากจนเกินไป
Enemies halfway to victory.
โอ้โห โอ้โหอะไรวะ ลืมไปปืนมันแรงนะครับผม โอเคเอาอะไรดีนะ โอเคอย่าเพิ่งซื้อดีกว่า <coughs> ตัวนี้ไม่มียิงเติมเลือดนะครับเพราะว่ายิง แล้วมันอุ๊ย เอาไม่ตาย <laughs> ปาฏิหาริย์วะ ยิงแม่งทิ้งก่อนดีกว่า เดี๋ยวเป็นมารผจญอีก โอเคเดี๋ยวค่อยทำอีกทีตัวนี้ยังไม่ได้ทำ ค่อยว่ากันอีกที โอ้โหสไน สัตว์เอ้ยโอเคเอาเคลโมมาก่อน เคลโม ปลาทีเดียวตายนะครับ ถ้าโดนนะ โอ้โหติดอะไรเนี่ยใครเอาเสาเฮี้ยนี่มาจากไหนวะ โอ้โหทีมเราเหลือเดนเต็มที่ว่ะตอนนี้ เสียดายว่ะเล่นสไตร์เกาแม่งไม่มันเลยเฮี้ยแม่งเดี๋ยวก็โปรเดี๋ยวก็ เหลือเดนเดี๋ยวก็ มีทุกอย่างอะ มีทุกอย่างยกเว้นความดีอะ โอเคตายหาหมดไปเลยมั้ง ใจเย็นพวก อุ้ยไอ้เฮียเอ้ยแม่งวิ่งเห็นอีกวะ โอเค อัพไปอ๋ออัพก็ไม่เพิ่มนี่หว่า damage แค่100เดียวเองเหรอ เครโมอีก5ตัว โอ้ทีมมันจะจบก่อนหรือเปล่าวะ Let them know we K down โอเคเจอแล้ว โอ้โหไอสัตว์เอ้ย เริ่มเซ็งแล้วนะเริ่มเซ็งแล้วนะ เริ่มมีน้ำโหแล้วนะ เป็นแบบนี้ โอเค โอ้ยอย่ายิงนะจ้ามึงออกเดี๋ยวควาย เป็นที่อะไรเนี่ย โอ้โห
Enemies nearing victory.
ไม่ได้ใช้ความสามารถเลยวะ โอ้ตายแล้วกู มันอะไรกันนักกันหนาวะ โอ้ยอีก5ตัวเองไอ้เหี้ยไม่น่าถึงละ โอเคไม่ว่ากันเดี๋ยวค่อยไว้ข้างหน้า นี่อย่าขี้เกียจต่อละทั้งโปรทั้งเหลือเดนไอ้สัส วันนี้กูเจอแบบครบชุดเลยวะ มึงห้าวอะไรของมึงวะ ไอ้เย็ดเป็ดเอ้ย โอ้ไม่ตาย
Enemy needs one kill until victory.
โอ้โหไม่ตาย โอเคแพ้นะครับ17ตัว โอ้โหดูในกวนส้นตีนเลยไอ้เหี้ยได้ทีมเหลือเดนโอเคค่อยว่ากันแล้วกัน